Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know that
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้พบกับแทนคนเก่าคนเดิม มื้อนี้ก็สิพาลงครัวเนาะ มาแกงปลาช่อน ก็คือปลาคอนั่นเอง ส่วนผักเฮาบ่มีหยังหลายเนาะ มีบวบ แล้วก็มีพริก มีใบแมงลัก ผักอีตู่ แล้วก็ผักบั่ว ต้นหอมเนาะ นี่เนื้อปลาเฮา ขาวๆ เลยอะ ส่วนนี้เฮาก็สิตำข้าวเบือก่อนเนาะ ขอใช้มือเป็นหยังดอก เฮ็ดกินเองเนาะ เผ็ด แต่เผ็ดขนาด เนาะ น้ำเฮาก็เดือดได้ที่แล้วนี่ เฮาต้มตะไคร้เนาะ เฮาบ่ใส่ใบมะกรูด นี่เอาเนื้อปลาเฮาลงเลย เอาลงแล้วบ่ต้องคนเด้อทุกคน เดี๋ยวมันสิคาว เดี๋ยวเฮาจั่งเอาผักใส่เนาะ เอาข้าวเบือลงเนาะทุกคน นี่เฮาแกงเลย แกงแบบบ้านเฮาแซ่บๆ แกงแบบอีสานแบบลาวๆ เฮาคนได้เนาะ เพราะว่าเฮาเอาอันนี้ลงแล้ว เฮาก็สิเอาบวบลงทีนี้ เอาบวบลงแล้ว แล้วเฮาก็เอาต้นหอมลงเนาะ นี่ ผักอีตู่เดี๋ยวเฮาเอาตกท้ายเนาะ เดี๋ยวเฮาปล่อยไว้สักพัก เดี๋ยวเฮาค่อยจั่งมาปรุงเนาะ ใส่มะขามนำเด้อจ้ะ มันจั่งบ่คาวเนาะ ถิ่มลงไปเลย ปรุงกันเลยเนาะ ก่อนแรกก็คือน้ำปลาร้าเนาะทุกคน ใส่หลายนัวหลายจ้ะ กลิ่นหอมหุยๆ ผงชูรส เกลือ เดี๋ยวเฮาใส่เบิ่งก่อน เดี๋ยวเฮาย้านมันเค็มเนาะ <laughs> เฮาก็จั่งมาชิม เห็นบ่ เนื้อปลาสาวแทนสิเฮ็ดแบบว่า เฮาบ่ต้องคนเพิ่นหลายเนาะ เนื้อปลาเฮาก็สิยังเป็นตอนเป็นตอนจั่งซี้เลย ทุกคนเห็นบ่ สีสัน นี่มะขามเปียกเฮาอันนี้ เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนเด้อ ใส่ปลาร้าอีกนิดหนึ่ง โอเคเนาะ เดี๋ยวเฮาตบท้ายด้วยผักอีตู่ <laughs> ชุลงไป โอ้ย กลิ่นหอมฮอดพี่น้องเนาะ มาเด้อ มากินข้าวนำกัน โอเคเนาะ เดี๋ยวเฮารอตักทีเดียว ตักกินข้าวนำกัน เบิ่งแน่เนื้อปลาทุกคน มาเด้อ กินข้าวนำกัน มื้อนี้สาวแทนบ่ได้กินให้เบิ่งเนาะ โอ้ นี่เนาะ ของกินสาวแทนมื้อนี้กะมีแมงทอดแล้วกะไก่ ข้าวเหนียวสองห่อเนาะ มา มาจ้า กินนำกัน แทนขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อ